สวัสดีครับแฟนคลับครับอ่าโชคดีจังเลย
อย่ามึนหลาย
สวัสดีออมแอม สวัสดี นอสอออมแอม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ คุณ เอ่อ
อย่ามึนหลาย
คุณคุณ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรเรียกไม่ถูกอ่ะ
คุณสู่สายใหญ่
อ๋อเรียกจำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่า
มากินข้าวเด้อ
มันเอาเรามึนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
คุณสู่สายใหญ่
คุณสู่สายใหญ่
เออคุณสู่สายใย
คุณน้อมแอมแล้วก็คุณปูนปั้น
ไม่ใช่สายใยคุณสู่สายใย
สู่สายใหญ่
คุณสู่สายใยแล้วก็คุณ
สายใหญ่
คุณเอ่อชมพู่แล้วก็คุณ คุณอ๋อมแอมแล้วก็คุณปูนปั้นไม่อยู่
นี่คุณปูนปั้น
คุณปุนปั้นไปไหน
ปูนปั้นอยู่เต็นท์เขาแหละ
แต่งตัว
น้องปูนปั้น
เอาปูนปั้น
นางต้องรีบแต่งตัวนะคุณปูนปั้น
หนูก็จะไปรีบแต่งตัวแล้ววันนี้
ก็
จะได้ไม่ต้องเร่งรีบ
รอก่อน นี่ครับกับข้าว
ทุ่มครึ่งล่ะ ขออนุญาตนะคะ
ยามเย็น
อะไรคะยาพิสุ
อ่าเอาบ้างอ่ะ
อ่าน้องชมพู่นะคะ
ขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะคะทำ
โอ้ชมพู่ไปเพิ่งจะได้นาทีเดียวเองชมพู่เอ้ย
ภารกิจก่อน เอา พาไปแต่งตัวก่อน
<laughs> ไปเลย โอเค
วันที่สิบสี่ตอนเช้านะคะสิบสี่ตอนเช้า
ครับ จ้า
น้องชมพู่จะพาไปบุกบ้านน้องชมพู่นะคะ
จ้า
ไปกินเขาวพร้อมไปกินข้าว
ดี
ไปฝากท้องไว้
เช้า
ครับ
ไปกินข้าวเช้าบ้านน้องชมพู่นะคะ
ครับผม โอเคค่ะชมพู่
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะชมพู่ อ่าเดี๋ยว
ก็จะเอาแบบแม่ในเมื่อบานเรื่อยเนาะเรื่องอะไรช่วงนี้ว่าในเมื่อ
ยังก่อนแม่ มีต้มอึ่งแล้วก็มีแกงเห็ดเผาะด้วยนะคะ
โอ้ยอยากกินแกงเห็ดเพาะ
อ่า
มีค่ะต้มอึ่งแกงเห็ดเผาะ
อ่า โอเค
พิเศษทอดไข่เจียวป๋าโมด
โอ้สุดยอดอ้าว
น่ามาแกงเห็ดเพาะเนี่ยเด้อ
กินหลังเต้นไม่ได้ ต้องกินนั่นนะตามบ้าน อ่ะออมแอมจ๋า
ชีวิตไม่ต้องการอย่างไรไม่แกงเห็ดเพาะอยู่ได้
ออมแอมจ๋าอย่าเล่นโทรศัพท์มีมารยาทหน่อย
อุ้ยแรงมาก
<laughs>
เดี๋ยวเถอะ
ไปเรียนเขาเฮ็ดหยังเนาะเฮ้อ
คือ อ่านี่น้องสู่สายใยกินข้าวนะครับ
น้องสู่สายใหญ่
คุณสู่สายใยเจ้านายผมเองดุหน้าดูเลยไม่ไหว ลาออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
<laughs> ดุจริงๆเลย
ไม่จะพูดแบบนี้ เดี๋ยวเอาเอาเอาน้ำป้นออกกันนะ
นะ
อร่อย
นี่ครับอ๋อแหมม โอ้ยคิดถึงน้องไออุ่นจังเลยเมื่อไหร่จะไปเจอน้องไออุ่นนะเนี่ย
ใช่คิดถึงนางมากเลยครับ
ฮะ
ล่าสุดหัวโน
เหรอเป็นอะไรอ่ะ
เล่น เล่นแล้วแบบ
อืม
พ่อเพิ่นว่า
นั่งโอนเงินให้ลูกบอก
เหรอ
ใช่ครับ
สองมือน่ะนะ
เงินเดือนทุกเดือน
อืม
ค่างวดไออุ่น <laughs> พี่พี่ปันปันน่ะบอกว่าจ่ายค่าเงินรถแต่หนูจ่ายค่างวดไออุ่น
ไออุ่นจ่ายเดือนเท่าไหร่จ๊ะ
สองหมื่นนะครับ
โอ้โหแม่แม่ที่กตัญญูกับลูกจริงๆเลยนะ
สู้เพื่อลูกครับ
เออใช่
แม่
เออ
น้องว่าแม่
อันนี้ก็กตัญญูจริงๆเลยใครรู้ป่ะสู่สายใย
ครับ
หมาหกเจ็ดตัวใครมาว่าปั๊มหมด <laughs> พ่อแม่อีกอะไรอีกโอ้ยเขาก็สุดยอดเลย
ใช่ <laughs> แบบนั้น สุดยอดจริงๆพี่สุก็มีลูก
สู้จริงอ่า
พี่สุก็มีลูกยิ่งมีลูกเยอะเลย
เออเป็นหมาหลายตัวเลย
กินหมากินเยอะด้วยนะ
สู้มีลูกได้แล้วเราอ่ะ
หมามีตั้งสี่ห้าตัว
เออ
กินทีเยอะ
เออเนี่ยมีลูกเป็นหมาดีแล้วนะ
จ้ะ
อ่า อ่าอ่า
ต้องเลี้ยงหมาเนี่ยต้องไม่เลี้ยง
ฝากทุกคนค่ะ
ไหนคะโอ้ย นี่ครับ
แช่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 พี่น้อง
ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้หนึ่งวันสามหมื่นวิวแล้วนะคะ
ฝากเลย ค่ะฝากแก๊งนางฟ้าด้วย
สัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะแตะแสนได้ขอกำลังแรงใจด้วยนะคะ
อ่า
กำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ
สุดยอด
เมตตานางเอกตัวน้อยๆคนนี้หน่อยนะ
มาน้อยอุ่นเนอะ
เราบ่ได้หวังไปติดหนึ่งในมาแรงนำเพิ่นดอกจ้า เราไปตามยถากรรมเรานี่ล่ะพี่น้อง
เพลงเพลงอ่าไหนอ่าโปรโมทเพลงเลยเพลงเธอเพลงเธอมาเลยเข้าช่องเดี๋ยวได้ร้านแน่นอนร้านแตกแน่นอน
เมตตาแหน่เด้อจ้า แค่ อั่นเฮ็ดไปมีคนฟังหนูก็ดีใจแล้วล่ะ
น่าสงสาร
ทำเองใช่ไหม
ทำเองค่ะ
อ๋อลงทุนเอง
ใช่ค่ะเพลง
นี่เห็นไหมพอเอาน้ำออกมันก็น่ากินเห็นไหม
ใช่
เออ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวตอน
อ่าโฆษณาก่อน นี่ครับแฟนคลับ
เพลงนี
เอฟซี
้
ฮะบรรยากาศ
เพลงนี้ลงทุนทำเองนะคะ
การกินของสู่สายใยฮะ ดูเขานั่งเลย
ก้นปลา
อ่านี่ฮะเดี๋ยวรอก่อนฮะให้
กินก้นปลาแห้ง
กรุณาให้เพลงมาก่อนแล้วค่อยเข้ากล้องพี่
โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ ป๋ามดมาแล้ว
<laughs> อ่าโอเค นี่ครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับนางเอกสาวสวย นี่ครับ
ไม่อ้อยไฟไม่อ้อยไฟ
นี่ครับ
ฝากให้ด้วยจ้าพี่น้อง
โอ้งามแท้แน่นอนเลยครับ ตอนนี้โสดนะฮะ
โสดจ้า
คือโสดนะฮะหัวใจว่าง
จ้า
หัวใจว่าง
โสดโปรดจีบ
โปรดจีบโปรดโปรดกรุณามาจีบด่วนนะครับคนนี้นะครับผม
วันนี้นาชูมาเห็นแล้วยังพวกหนูไปหานาชูแล้ว
ในตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เหรอ
นาชูอยู่ตรงนี้
เออ โอเคอ่ะพอแล้วไปเต้นได้แล้วเอาเดี๋ยวไปหาถ่ายคนอื่นบ้างเดี๋ยวคนดูอย่าลืมแชร์ด้วยนะคะ
ครับผม จ้า ป๋ามดจ้า
เดือนนี้แชร์ทั้งเดือนนะ
จ้าแชร์แชร์โอเคค่ะ
โอเคครับแกงนางฟ้าโอเคครับคุณสุอ่าฝากคลิปป๋ามดหน่อยนะ โอเค
ฝากด้วยนะครับ
ครับคลิปสู่สายใยกับคลิป ป๋ามดนะ
กดไลค์กดแชร์
ครับ
เพลงน้องอันออมแอมในเด้อ
ครับเชียร์น้องออมแอมด้วยเด้
ขอบคุณครับ
ไม่
อ
รักนะ
อ้อยไฟมวนบักคัก
คนสวยเสียงเพราะ
ขอบพระขอบพระคุณค่ะขอบ
มารยาทดี โอเคนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เดี๋ยวต่อคลิปให้หน่อยครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซีสาวน้อยทุกท่านครับช่องป๋ามดอยู่ยาวนะเพลินเอาเชี่ยวก็มาเจอน้องอาร์มสูงยาวเขาดีตัวจริงรูปหล่อมากเลย
สวัสดีครับ ขอบคุณ
มาสมัครแล้วใช่ไหม
แม่นครับ ได้ไปสมัครอยู่ อั่น
อ่า
บ้านกับพ่อแล้วครับ ที่คลิปพ่อเลาลงไว้ใน YouTube อะครับ
เหรออ๋อลงคลิปยัง
ใช่ๆ ลงคลิปในยู ยูทูบ
อ่าหนูอายุเท่าไหร่จ๊ะ
อ่า อาร์มอายุ ยี่สิบสาม ปีครับผม
ยี่สิบสามอ๋อยังเด็กน้อยอยู่กำลังเจริญเติบโต
แม่น
เอ่อใครแนะนำมาเอ่ย
ก็มีพี่แนะนำมาครับ ก็เลยมาหาพ่อ
เหรอ
พ่อเลาก็เลยให้เข้าไปหาเลาอยู่บ้าน บ้านสำนักงานน่ะครับ
แต่ในความรู้สึกป๋ามดป๋ามดรับเลยแต่บอลรับหรือยังไม่รู้เราก็ยังไม่รู้นะก็ดูการคุยการพูดกันจะอัธยาศัยถือว่าน้องอาร์มสุดยอด
<chuckles> ขอบคุณครับ <chuckles>
อ่าบ้าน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 เดิมอยู่ที่ไหนฮะอาร์ม
อ่า อาร์มเป็นคนจังหวัดชัยภูมิเนี่ยครับอำเภอแก้งคร้อครับ
อ๋อชัยภูมิ อำเภอที่นี่เลยก็รู้จักน้าชูดิ
ใช่ครับ ร้านชูอยู่แก้ง
น้าชู อยู่แก่งคอครับแอดมิน
แก้งคร้อ
อ่าถ่าย YouTube อยู่เดี๋ยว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 แนะนำให้รู้จัก
อ๋อ ได้ครับผม
เออแล้วก็เอ่อวันนี้ check sound ขึ้นเช็คยัง
ใช่ครับ วันนี้บอส บอสให้มาขึ้น check sound พร้อมน้องอุ๋งอิ๋งเลยครับ
เหรออ๋อโอ้ไม่ธรรมดานะเช็คเฉพาะน้องอิงเนี่ยถือว่าโอเค
แม่น ครับผม ก็ดีขึ้นเช็คพร้อมน้อง
มีพี่น้องกี่คนน้องอาร์ม
อาร์มมีพี่น้องสามคนครับ มีน้องชายกับพี่ชาย อาร์มเป็นคนกลางครับผม
อ๋อผู้ชายหมดเลยเหรอ
แม่นครับ ผู้ชายเบิดเลยครับ
อ๋ออายุยี่สิบสาม
ใช่ครับ ยี่สิบสาม
จบจบ
อาร์มจบ อ่า บริหารธุรกิจมาครับ ปริญญาตรีครับผม เพิ่งจบเมื่อปีที่แล้วครับ
จบปตรี อ๋ออ๋อก็พอดีนะ
แม่นครับ
ตามตามเกณฑ์ตามเกณฑ์
ครับผม
สุดยอดแล้วน้องอาร์มนี่ครับตามเกณฑ์ก็ดีใจอาฝากแฟนคลับ
<chuckles> ขอบคุณครับ
เอฟ ซี สาวน้อยหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามอาร์มภัทริศเนี่ยเด้อครับ ชื่อเฟซอาร์มภัทริศครับ
อืม
แล้วก็เพจก็อาร์มภัทริศอ่า แฟนเพจ แล้วก็มี YouTube อาร์มภัทริศ Official นะครับผม
โอเค
ครับ ก็กำลังเริ่มหัดทำ YouTube ครับ
ร้องเพลงแนวไหนครับ
ก็ปกติก็
วัดวัดนี่รู้จักวัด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 นี่น้องอาร์มน้องอาร์มมาสมัครใหม่เจอยัง
ไม่เห็นกันนะครับ
เหรอ
เดี๋ยวถามแม่นุ้ยก่อน
โอเคได้ได้วัดโอเคอ่ะต่อ
ก็ปกติก็เป็นสายประกวดลูกทุ่งมาก่อน
อ่า อ่าอ่าอ่าสักเพลงเอาเพลงลูกทุ่งก่อนเลย
เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
โอเค พอแน่นอน
ขอบคุณครับ
<coughs> คือต้องพูดเลยว่าไปนั่งในหัวใจบอสโจแล้วตอนนี้
<chuckles> สาธุครับ
อ่าแล้วก็เอาเพลงหมอลำหน่อยอ่ะ
หมอลำก็
สาวแหล่กันนะอ่ะ
ครับ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี
อ่า
ขอบคุณ
เอาเพลงที่เราอยากร้องอีกสักเพลงนิดนึงนิดนึงนิดนึงสักท่อน
เพลง อ่า แพ้เขาทุกทางก็ได้ครับผม
อ่าที่เราชอบโอเคอ่ะ
จบแล้วอายบ่ฮักกันแล้วแม่นบ่หมดสิทธิ์หวังสิไปต่อ แพ้เขาทุกทางละเด้อนาง
โอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี ครับฝากน้องอาร์มน้องอาร์มนะ
น้องอาร์มภัทริศครับ
ฝากน้องอาร์มด้วยนะฮะโอ้โหนิสัยดีมารยาทดีแล้วก็กันเองกับอ่าทุกคนดูแล้วนิสัยดีเลย
ครับผม ขอบคุณครับ ครับ
ก็ขอให้ปังๆดังๆกับสาวน้อยนะฮะอนาคตพระเอกแน่นอนเลยรูปหล่อขนาดนี้โอเคนะน้องอาร์มนะ
ขอบคุณครับพ่อ ครับไว้เจอกันหน้าเวทีครับ
ขอให้น้อง ครับผมรวยๆปังๆกับสาวน้อยนะ
สาธุ ขอบคุณครับผม เช่นกันนะครับ
โอเค เอาฝากฝากแฟนคลับหน่อยอ่ะอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง
ก็
น้องอาร์ม
ก็ฝากติดตามน้องอาร์มภัทริศในเด้อครับ ฤดูกาลหน้าสิอยู่วงหนึ่งหรือวงสองกับบอโจสิรับหรือบ่รับ
โอเค
เดี๋ยวมาติดตามกันเด้อครับผม
เออโอเคติดตามโอเคสวัสดีครับขอบคุณมากแฟนคลับที่ติดตามน้องอาร์มด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ